รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลค์อยากเป็นนักเลงไอทีชอบอะชอบฟัง เพลงนั้นและฟังเพลงนี้ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำเป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจัดให้ขำขำ อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนนี้ไอชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ใจเธอคนนี้ไอชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะรวมถึงน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Bangkok International Star Talent สองพัน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เวทีที่รวมเหล่าดาวดวงใหม่จากทั่วประเทศ ที่จะได้มาส่องประกายความสามารถอันโดดเด่น และแสดงศักยภาพให้ทุกท่านได้เห็นกันในวันนี้นะคะ ทุกท่านคะก่อนจะเริ่มพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ
อะไรกูว่าสีเขียว
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมน้อมส่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพระพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากทางผู้จัดงาน Bangkok International Star Talent สองพันยี่สิบห้า
กูไม่ได้กดเพิ่มเลยตอนนี้อยู่ที่เดิม อยู่
ผู้ผลิตรายการซุปตาคิดติดดาวทางช่องแปด
ใช่กูว่าไฟอะเขาเปิดได้มากกว่านี้
และเจ้าของแบรนด์lalune Kids Close ค่ะ ที่จะมากล่าวต้อนรับและกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอัธนีปัวเฮงทรัพย์ค่ะ
ครั้งนี้นะคะที่เราจัดงาน Bangkok International Star Talent นะคะ ก็เพื่อที่ต้องการที่จะให้นะคะ น้องๆเยาวชนทั่วประเทศมีโอกาสที่จะได้ มีเวทีนะคะ ที่จะได้แสดงออก ถึงความรักนะคะในการร้องเพลงของพวกเขา
วันนี้ค่ะ อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้พบกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของการประกวดในครั้งนี้นะคะ
ไอ้นี่มันกลับไฟยัง
ท่านแรกนะคะ ขอต้อนรับค่ะ คุณรักเกล้าอมรดิตค่ะ นักร้องดีว่าและนักแสดงชื่อดังค่ะ และท่านต่อไปค่ะ คุณอุ่นวงเรนโบว์ค่ะ นักร้องระดับตำนานยุค แปดสิบ และนักแต่งเพลงรวมถึงโปรดิวเซอร์ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ครูการจันทองค่ะ นักร้องยอดเยี่ยมรางวัลถ้วยพระราชทานรัชกาลที่ เก้า เค พี เอ็น Award ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ครูโจ้ธนรัตน์ปิ่นเวหาค่ะ นักร้องชื่อดังยุค เก้าสิบ ค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณไมกี้แบล็คค่ะ นักร้องชื่อดังจาก The Voice Thailand เอาละค่ะ ทุกท่านคะเพื่อเป็นการเปิดเวทีแห่งความฝันในวันนี้ค่ะ ขอเชิญรับชมนะคะ การแสดงสุดพิเศษจากรายการซุปตาคิสติดดาว และซิทคอมแม่มดน้อยมนตราวิเศษช่อง แปด นะคะ
ร้องเพลงทุกวัน ฝันกันทุกคืน แม้ลมแม้ยืนมันก็ชื่นใจแล้ว
เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาพราวๆมันแน่แนวตามหา
จะช้า อยู่ทำไม
Why wait?
ไปไป ควายคว้า
Hurry up.
ดวงดาวที่ล้ำค่า
มา ว่ายังรอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจฝันไปด้วยกัน ร้องเพลงทุกวัน ฝันกันทุกคืน แม้ลมแม้ยืนมันก็ชื่นใจแล้ว เต้นกันมั่นใจ ร้องไปทุกแนว ลีลาพราวๆมันน่าแนวตามหา จะช้า อยู่ทำไม แต่รีบไป ควายคว้า ดวงดาวที่ล้ำค่า บอกฉันมา ว่ายังรอ ดวงดาวที่เราฝันจะไป To be a star ยิ่งใหญ่เราต้องไปให้ได้ Let's go ดวงดาวที่เราฝันและไป Ready to go พร้อมใจฝันไปด้วยกัน
อันนี้น้องชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโยฮันนาค่ะ
วันนี้น้องมากับเพลงอะไรครับ
วันนี้หนูมากับเพลง The Greatest Love of All
แล้วน้องมีการฝึกเพลงนี้นานไหมครับ
นานแล้วค่ะ
บอกได้ไหมว่าประมาณกี่เดือนเหรอครับ
สักสองเดือนค่ะ
อ๋อแล้วน้องมีความกดดันกับการโชว์ในครั้งนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ เพราะเคยแข่งเพลงนี้มาเมื่อก่อนแล้วค่ะ
ขอกำลังใจผ่านกล้องได้เลยครับ
ขอกำลังใจหน่อยนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำ รีบนะรีบทำรีบทำ
อ่าสวัสดีครับชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ผมชื่อกันกวีชมสวนครับ
อ่านี่จะร้องเพลงอะไรเหรอ
ร้องเพลง A Million Dreams ครับ
อันนี้ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นโอเคโอเคเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งแต่ตอนไหน
สี่ปีครับ
โอ้สี่ปีศิลปินดวงใจคืออะไร
คุณพ่อครับ
อ่าดีจังเลย
เจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้
สวัสดีครับ
หนูชื่อน้องไอค่ะ
อ่าแล้ววันนี้น้องมากับเพลงอะไรครับ
เอาปากกามาวงค่ะ
แล้วน้องมีการฝึกฝนเพลงนี้นานไหมครับ
นานนานค่ะ
น้องมีศิลปินในดวงใจที่ชื่นชอบไหมครับ
หนูชอบรูมี่ใน K-pop Demon Hunter ค่ะ
แล้วแบบนี้น้องมีความเครียดหรือกดดันไหมครับที่แบบมาโชว์วันนี้
ไม่ค่ะ
สวัสดีครับอันนี้น้องชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่ออรินอรินยาเซียงเหลอค่ะ
แล้ววันนี้น้องอริญญามากับเพลงอะไรเหรอครับ
นอตตี้มาจากเรื่องมาทิวดาค่ะ
อ๋อแล้วน้องมีการฝึกเพลงนี้นานไหมครับ
นานค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องอรินด้วยนะคะ
พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่าง
แต่จะบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าน้องซ้อมเยอะ น้องจะมีความมั่นใจบนเวที ถ้ามีความมั่นใจบนเวทีเสร็จปุ๊บเสน่ห์มันจะตามมา พอเสน่ห์ตามมาเสร็จปุ๊บอย่างอื่นมันจะเกิดขึ้นหลายๆอย่างบนเวทีทำให้กรรมการรู้สึกและเขาก็จะรู้สึกในสิ่งที่เขาร้องว่าเขาแบบมั่นใจในสิ่งตัวเองทำ
หลายคนที่ ดูแล้วทำได้ดี ขาดความมั่นใจแค่นั้นเองขอให้มั่นใจแล้วก็มีความสุขในการที่จะถ่ายทอด เพียงเท่านั้นเองค่ะ
ทุกท่านที่ติดดาว